สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็จะพาไปชมนะครับ การแสดงศิลปวัฒนธรรมนานาชาตินะครับครั้งที่สามนะครับผมอ่าอันนี้จะเป็น Thailand CEF นะครับผมก็จะมีอ่าต่างชาตินะครับหลายๆประเทศนะครับได้มาอ่าประกวดนะครับอ่าเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมแห่งชาตินะครับไปชมกันเลยครับผมนะครับ อันนี้จะเป็นภาพนะครับต่างๆที่อ่าพวกเราได้เข้าชมนะครับผมก็อ่ายืนยันตัวตนนะครับผมก็อันนี้จะเป็นภาพที่พวกเรานะครับอยู่ในอ่ากิจกรรมนะครับผมหรืออ่ากิจกรรม Thailand CEF นะครับผมการประกวดต่างๆนะครับอ่า ก็จะมีนะครับการแสดงนะครับต่างๆนะครับอ่าจากประเทศในหลายประเทศที่นายเขาร่วมมาประกวดนะครับผม แล้วก็จะมีอ่าสินค้าโอท็อปต่างๆที่อ่าพ่อค้าแม่ค้าได้มาขายนะครับผม แล้วก็จะมีพิธีเปิดนะครับผมก็มีการแสดงต่างๆนะครับจากประเทศก็เขารวมกันนะครับผม แล้วก็พวกเราก็ได้ไปสัมภาษณ์นะครับอ่าต่างประเทศนะครับอ่านักศึกษาต่างประเทศที่ได้มาเข้าร่วมนะครับก็เยอะนะครับผม เป็นการแสดงที่อ่ามหัศจรรย์มากครับดูดีนะครับผมอ่ายิ่งใหญ่นะครับระดับอ่าจังหวัดระดับประเทศเลยนะครับผมสำหรับพวกเรานะครับสาขาวิชาเกษตรศาสตร์นะครับอ่าคือพวกเรามีสมาชิกทั้งหมดอ่าห้าคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาอ่ารับชมนะครับอ่าคลิปสั้นๆจากพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ